ทีนี้เรื่องเล่าที่เคยอยู่แค่ในท้องถิ่น มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในป่าคองโกอีกต่อไปแล้ว พอมีนักสำรวจจากโลกภายนอก เริ่มเดินทางเข้ามา แล้วก็ได้ยินเรื่องพวกนี้เข้า พวกเขาก็เริ่มบันทึกมันเอาไว้ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำนานนี้ดังไกลไปทั่วโลก จากแค่ตำนาน มันค่อยๆ กลายเป็นเป้าหมายของการสำรวจที่จริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ คือเริ่มต้นจากแค่ร่องรอย กับคำบอกเล่าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก จนมาถึงยุคที่มีการตีพิมพ์ในสื่อต่างๆ และพอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็มีหลักฐานเป็นภาพเคลื่อนไหวชิ้นแรกออกมาจนได้ และสุดท้ายแม้แต่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง บี บี ซี ก็ยังต้องลงมาลุยเองเลย เพื่อค้นหาความจริง
และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่ธรรมดา คือมิชชันนารีคนแรกที่บันทึกเรื่องนี้ไว้เนี่ย เขายืนยันเลยว่าชนเผ่าต่างๆ ที่เขาไปเจอเนี่ย อยู่ห่างกันมาก ไม่เคยติดต่อกันเลย แต่กลับอธิบายลักษณะและก็พฤติกรรมของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ ได้เหมือนกันเป๊ะๆ อย่างกับลอกกันมา เนี่ยแหละคือหลักฐานที่ทรงพลังมากชิ้นหนึ่งเลยนะ